ไหนอะอ่างเปา เพิ่งผ่านตรุษจีนไปได้ไม่นานครับ ผมกับที่บ้านก็ยังไม่ได้ไปดูเชิดสิงโตเลยครับโอ้โหเราก็อยากดูเนาะแต่ไม่ได้ดูก็อยากไปลองเชิดเองบ้าง ฉะนั้นครับวันนี้ผมจะมาโชว์สามวิธีการเชิดสิงโตเองได้ที่บ้าน
เป็นคนที่มี dynamic ดีมาก
เชิดใครไปสนเชิดกูไว้
อยู่ต่อเลยได้ไหม
พี่สนเว้ย ไม่ว่าจะเป็นสิงโตหน้าไหนอ่ะกูจะเชิดไม่ให้หมดเลยเชิดไม่สนใจหรอกแล้วนี่สิงโตอะไรวะเนี่ย ไม่สนใจเด็กๆกากาก ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ ชิวๆ <laughs> เป็นเหี้ยเลย What the fuck สิงโตถูกกระจก สิงโตถูกกระจกได้ด้วยเหรอวะ
คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เป็นตัวเมียด้วยนะโอ้โห นอกจากจะถูกระจกยังแบบว่าเลียกระจกเรียกว่าเป็นการเบิร์นกระจกอย่างหนึ่งฉะนั้นเราจะไม่สนใจเราจะเชิดใส่อย่างเดียว
<laughs> No, they know she's gonna get distracted by her face in the water.
ทำไร เฮ้ย สิงโตเด้ากัน สิงโต สิงโตด้วยนะโคตรเนียน <laughs> โคตรเนียน <laughs> เออไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อ <laughs> หลอกไม่ได้ได้โดนเชิดแล้วเนี่ยครับคือวิธีการเชิดสิงโตอย่างแท้จริง ก็เนี่ยแหละครับคือสามวิธีเชิดสิงโตง่ายๆได้ที่บ้านลองไปทำกันดูได้นะครับผม ก่อนจากกันก็อย่าลืมสับแนวกูด้วย เชอะไม่สนใจหรอกสิงโตอ่ะ เฮ้ย